โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญ ทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร บุญยัง มัจจิตธรรม และครอบครัว พิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร สุภาพร เนื้อไม้ดี พิธีถวายกองบุญธรรมยาตราปีที่ สิบสาม ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณ ประเสริฐธรรม และครอบครัว กัลยาณมิตรรัชนี เอเรเกรนส์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ โฮคแลนด์ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะตัวแทนคณะประธาน และสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ทยา เขมธรรมโม ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่อง โฆสกะเศรษฐี โดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ เรื่องของโฆสกะที่นำมาเล่านี้ เพื่อชี้ให้เห็นว่ากรรมมิได้สูญหายไปเมื่อบุคคลตายแล้ว แต่จะติดตามให้ผลอยู่ตลอดเวลา ส่วนชั่วความชั่วทำให้ตกต่ำลำบาก ส่วนความดีช่วยคุ้มครองรักษา กุศลคุ้มครองแล้ว ยอมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกัน ตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลาบปลื้มปิติและเบิกบานในบุญ ของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ